กล้าพันธุ์ไผ่หกยักษ์เนาะ กล้าพันธุ์ไผ่หกยักษ์ไผ่พวกนี้มันจะเป็นไผ่ขนาดใหญ่นะที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ไผ่นี้อ่าถ้าเราเพาะจากเมล็ดของเขาเนี่ยมันจะไออายุการที่เขาปลูกลงลงครั้งแรกอะไรเนี่ยอายุเขาก็อยู่ที่ประมาณอีกร้อยยี่สิบปีนะ พี่ๆบางคนที่ว่าเอออยากได้พันธุ์ไผ่ที่ว่าเรารู้อายุของเขาอย่างเงี้ยนะมันจะอยู่ได้นานมากเลยครับ ไผ่ตัวนี้มันเป็นไผ่ขนาดใหญ่เนาะลำต้นก็อยู่ที่ประมาณหกนิ้วถึงสิบสองนิ้ว ลำต้นเขาแล้วต้นสูงยาว สามถึงสี่สิบ เมตรนั่นนะครับ ต้นเขาจะใหญ่เนาะเหมาะกับการทำเฟอร์นิเจอร์ทำเสาทำอาคารทำโครงสร้างเงี้ย อ่าตัวนี้มันจะเหมาะทำเป็นไม้เส้นผมก็ทำตัวนี้ทำไม้เส้นพวกพี่ๆคนที่ว่าชอบทำหน่อไม้ หน่อไม้ดองหน่อไม้พวกนี้หน่อเขากินได้หน่อเยอะด้วยครับผมหน่อไผ่ไทยตัวเนี้ยนะ เพราะว่านานๆมันจะได้ไผ่เพาะเม็ดจากทีออกมาทีหนึ่ง ถ้าเขาเขาตายขุยเราก็ไปเก็บเม็ดมาเพื่อเอามาลงถุงเพาะ เอาหว่านลงแปลงเนี้ยไผ่พวกนี้จะเป็นไผ่ที่เพาะจากเมล็ดทั้งหมดเลยอะครับผม อ่ามันจะมีอยู่อยู่ไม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 ่กี่สายพันธุ์เพราะเราต้องมีพื้นที่ปลูกหน่อยเนาะ ไผ่หกยักษ์นี่มันเป็นไผ่ที่ว่าคล้ายๆกับไผ่ตรงนั่นแหละครับผมแต่ว่าหน่อเขาจะเยอะ มันจะอยู่แถวภาคเหนือเนาะแต่ว่าไผ่ตัวนี้มันปลูกขึ้นได้ทุกสภาวะของบ้านของบ้านเรานะ คือปลูกแบบขี้เหร่ที่สุดละลำแบบโอ้ยแบบดินที่ว่าแล้งกันดารที่สุดขี้เหร่สุดก็สี่นิ้วห้านิ้วแล้วครับไผ่ตัวนี้นะการันตีให้ได้ครับผม ถ้ามีพี่ๆเขามีพื้นที่ปลูกเนาะมันเป็นไผ่ลำขนาดใหญ่ไม่เหมาะกับการทำทำปลูกเป็นแนวรั้วนะ ถ้าปลูกแนวรั้วต้องเป็นไผ่ขนาดเล็ก อ่าพวกไผ่ไผ่ขนาดกลางก็ได้ไผ่ซังมนไผ่อะไรก็ได้ครับผมอันนี้ถ้าเป็นเลี้ยงจากถุงเล็กๆอยู่ก็จะส่งได้เยอะกล่องหนึ่งที่พี่เขาสั่งอ่าเอาไปปลูกที่บ้านอย่างเงี้ยอ่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะมันจะจัดส่งทางพัสดุได้อ่าได้กล่องหนึ่ง ช่วงนี้นะมีมีแค่ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนถุงใหญ่แล้วมันจะจัดส่งยาก เพราะอายุประมาณเนี้ยกำลังจัดส่งกำลังดีครับผม เพราะว่าพี่ๆคนคนเอาไปต้นหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าบาทอย่างเงี้ยถ้ายังไม่เปลี่ยนถุงเล็กๆอย่างเงี้ยนะ มันก็จะส่งจะส่งง่ายมีค่าจัดส่งจัดเก็บปลายทางอะไรได้หมดอยู่ที่พี่ๆเขาที่ว่าชื่นชอบที่ว่าจะเอาไปทำพันธุ์หรือว่าพี่ๆบางคนเอาไปเปลี่ยนถุงเนาะ เอาไปเปลี่ยนถุงเพื่อจำหน่ายต่อปีหน้าก็ได้อย่างเงี้ยปีนี้เอานี้เอาไปปลูกเลยได้ไหมปลูกปลูกก็เอาไปพร้อมปลูกปลูกได้ปลูกปลูกได้เลยนะ คือไม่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 ต้องเลี้ยงอะไรละ คือไปถ้าเรามีพื้นที่ปลูกก็ปลูกไปไปเลย มันจะมีไผ่ตรงไผ่หกเงี้ยไผ่ตรงก็เป็นอีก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 สายพันธุ์หนึ่งไผ่ตรงมาเขาเขาจะมีขนเยอะเนาะไผ่นี้จะไม่ค่อยมีขนเยอะเท่าไหร่ไผ่ไผ่หกยักษ์นี่นะครับ ไผ่หกยักษ์นี่เป็นเป็นพื้นที่ปลูกสมมติเราปลูกกันที่ประมาณสักสี่เมตรนะครับสี่คูณสี่เมตรกำลังดีนะถ้าปลูกชิดกันไปมันค่อนข้างจะลำบากกอมันจะเบียดกันแต่ว่าเราเราเรา ปลูกถ้าสามถ้าสี่คูณสามก็ได้พอๆกับกับไผ่สร้างหมดเนี่ยเนาะ แต่ว่าเราต้องคอยตัดเขาทุกปีนะถ้างั้นกอเขาเยอะหน่อเขาจะเยอะ ลำแต่ว่าลำเขาเขาจะตรง โคนเขาจะหนาอย่างเงี้ยใหญ่ ถ้าว่าไอ้พี่ปลูกที่ทำเป็นอาชีพอย่างเงี้ยเหมาะกับไผ่ตัวนี้มากมีพื้นที่เยอะอย่างเงี้ยนะครับผม ความสูงก็อยู่ที่ประมาณหกเจ็ดสิบเซนเพาะคือเพิ่งเพาะออกจากเมล็ดมานะครับผม จะสนใจก็ติดต่อได้เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด นะครับ กับไผ่หกยักษ์ครับ